สวัสดีครับ ผมณัฐวุฒิขุนสุนทรครับ ก่อนอื่นผมก็ ขอฝากกดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับ ช่องใหม่นี้ก็จะเป็นสาระการเรียนรู้เกี่ยวกับ พืชและทุเรียนครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกทุเรียนและการดูแลรักษาทุเรียนให้เจริญเติบโตงอกงาม วิธีการป้องกันโรคต่างๆครับ ในส่วนของสาระวันนี้ก็จะมา ลองวิเคราะห์กันครับ ว่าทุเรียนที่เราปลูกไปได้ภายในไม่กี่เดือนแล้วอยู่ๆเขาแสดงอาการ เป็นลักษณะ ใบเหลืองครับ ใบเหลืองและมีสีเขียวเข้มตรงแกนกลางระหว่างใบครับ ถ้าทุเรียน ออกลักษณะแบบนี้แสดงอาการลักษณะแบบนี้แสดงว่าเขาขาดธาตุอาหารอะไรไปครับ ในส่วนของ การแสดงอาการแบบนี้ ลักษณะใบแบบนี้ก็จะ มีอยู่สี่อย่างครับที่ใกล้เคียงกันลักษณะใบเหลืองและมีสีเขียวเข้ม ตรงแกนกลางใบ อย่างที่หนึ่งคือขาดไนโตรเจนครับ อ่าก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกันแบบนี้ครับและสองขาดธาตุเหล็กครับ ขาดธาตุเหล็กนี่ชัดเจนครับแสดงอาการแบบนี้ เป็นอาการของธาตุเหล็กชัดเจนเลยแต่ อาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับและ สาม ขาดสังกะสีครับ สังกะสีก็มีลักษณะอาการใกล้เคียงครับเพราะว่าด้านล่างมีการหงิกงอของใบครับและใบเหลืองเหมือนกัน และสี่ขาด แมกนีเซียมครับแมกนีเซียมกับธาตุเหล็กนี่ ใกล้เคียงกันมากครับแมกนีเซียมกับธาตุเหล็กนี่อาจจะเป็นแมกนีเซียมก็ได้ครับในการขาดถ้า ผู้ที่ชำนาญแล้วก็อาจจะรู้แล้วครับว่าขาดอะไร ในส่วนของวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์นะครับว่า ลักษณะแบบนี้ขาดอะไรกันแน่ครับ ในส่วนของ การวิเคราะห์เราก็จะดูว่า อย่างแรกเลยเรา ให้อาหารอะไรไปเป็นประจำครับ ในการดูแลทุเรียนของเราไม่ว่าจะเป็นการหว่านปุ๋ยการพ่นยาปกติแล้วสำหรับทุเรียนปลูกใหม่แล้วการขาดไนโตรเจนนั้นก็จะเป็นไปได้ค่อนข้างจะน้อยครับทุเรียนที่เพิ่งปลูกใหม่นะครับ การขาดไนโตรเจนเป็นค่อนข้างน้อยเพราะว่าเราจะมีการหว่านปุ๋ย อย่างเช่นปุ๋ย คอกหรือปุ๋ยอินทรีย์ครับถ้าปุ๋ยอินทรีย์ส่วนมากก็จะหว่านกันที่หกสามสามครับหรือให้พวกปุ๋ยขี้ไก่ หรือมูลวัวอะไรพวกนี้ครับถ้าขี้ไก่ก็จะมีไนโตรเจนอยู่นะครับไนโตรเจน ก็จะอยู่ที่ประมาณสามหน่อยๆเรื่องไงเนี่ยครับ อ่าถ้าค่า เอ็น พี เค ของขี้ไก่ก็จะอยู่ประมาณสาม P ก็น่าจะอยู่ประมาณหนึ่งหรือสองผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ K น่าจะอยู่ประมาณหนึ่งอย่างมูลวัวนี่ก็จะมีค่าที่น้อยต่ำลงมา จากขี้ไก่เล็กน้อยครับ ค่าก็จะแตกต่างกัน คุณสมบัติก็จะแตกต่างกันครับ ส่วนบางท่านก็จะให้ ปุ๋ยเคมีก็จะไปทางสูตรเสมอเพราะฉะนั้นตัว N ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ครับในการขาดตัว N ผมก็ขอตัดตัว N ออกไปครับ ต่อมาก็จะเป็นธาตุเหล็ก อันนี้ธาตุเหล็กกับแมกนีเซียมนี่ ลักษณะอาการใกล้เคียงกันแบบใกล้เคียงกันมากครับอันนี้คือ จะดูยากอยู่ระหว่างธาตุเหล็กกับ แมกนีเซียม งั้นผมขอเก็บธาตุเหล็กไว้ก่อน มาเป็นสังกะสีแล้วกัน สังกะสีนี้ถ้าวิเคราะห์เกี่ยวกับสังกะสีนี้ก็ ดูแลยากมากเพราะฉะนั้นผมจะตัดไปเลยตรงที่ว่า สังกะสีนี้ มีอยู่ในดินเพียงพอครับและการพ่นยาบางครั้งคือ ผมจะ พ่นยาซิงค์ไปด้วยครับซิงค์จะมีธาตุสังกะสีและเหล็กอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นสองตัวนี้ไม่ขาดครับและในดินถ้าเราเพิ่งปลูกทุเรียนใหม่ๆครับอ่า ไอ้สองตัวเนี้ยครับ ธาตุสองตัวนี้ ก็จะมีอยู่ในดินในปริมาณที่เพียงพอกับต้นทุเรียนอยู่แล้วครับ นอกจากระบบรากของเราไม่ดีทำให้การดึงธาตุอาหารสองตัวนี้ขาดไปทำให้เกิดสภาวะขาดธาตุอาหารได้ถ้าระบบรากไม่ดีนะครับ แต่สองตัวนี้ถ้าเราเริ่มปลูกทุเรียน ในดินมีเพียงพอครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ขาดไปคือแมกนีเซียมครับลักษณะแมกนีเซียมก็คือ อย่างที่เห็นครับ ตรงแกนกลางครับแกนกลางใบจะมีสีเขียวเข้มครับ และรอบๆจะเป็นใบเหลืองอ่อนครับ นี่คือสภาวะการขาดแมกนีเซียมและเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งคือขาดแคลเซียมครับถ้าจะสังเกต นี่ครับ การขาดแคลเซียม อันนี้ส่งผล คือระบบรากของต้นนี้เริ่มไม่ดีแล้วครับ พอระบบรากไม่ดีทำให้ขาดธาตุอาหารครับเนี่ยครับอย่างที่เห็นครับ ตรงปลายยอดจะ มีความยาวและหงิกงอครับนี่ครับความยาวและหงิกงอส่งผลคือระบบรากครับ เนี่ยครับเห็นครับ ลักษณะการแบบนี้คือขาดแมกนีเซียมและระบบรากไม่ดีครับ เทคนิคการ แก้ไขเบื้องต้นก็ พ่นทางใบถ้าอย่างเร็วก็พ่นทางใบครับแต่นี่ผมปล่อยมาล่วงเลยจนใบแก่แล้วครับผมไม่ได้พ่นตอนที่เขา เริ่มใบเพฉลาด กับให้ทางดินครับ ทางดินก็จะเป็นแมกนีเซียมครับ กับแคลเซียมสองตัวนี้คู่กันครับ พยายามให้คู่กันเพราะว่าถ้าลักษณะอาการนี้ก็คือ เนี่ยครับอย่างที่บอกคือขาดแมกนีเซียมกับแคลเซียมครับแล้วก็ต้องเพิ่ม แมกนีเซียมไปกับแคลเซียมสองตัวนี้คู่กัน นอกจากจะขาดแมกนีเซียมและธาตุเหล็กเราถึงจะ เพิ่มแมกนีเซียมนะครับธาตุเหล็กแต่จริงๆแล้วธาตุเหล็กอย่างที่ผมบอกครับถ้าทุเรียนเพิ่งปลูกใหม่ธาตุเหล็กกับสังกะสีนั้น โอกาสขาดนั้นค่อนข้างจะมีน้อยครับเพราะในดินมีปริมาณเพียงพอ นะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์ง่ายๆครับอย่างตัว N ไนโตรเจนนั้น เราปลูกใหม่เราดูแลปกติดีมีการหว่านปุ๋ยปกติทั่วไปครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์หรือเคมียังไง ธาตุอาหารหลักก็ไม่น่าจะมีโอกาสได้ขาดครับแต่ถ้าเกิดขาดไนโตรเจน ตรงแกนกลางนี้ก็จะไม่เป็นสีเขียวเข้มแบบนี้ครับก็จะเป็นเหลืองอ่อนครับ เหลืองอ่อนเกือบทั่วทั้งใบ ก็จะประมาณนี้ครับ อย่างต้นนี้ก็ขาดแมกนีเซียมครับพอสรุปหรือท่านใดคิดว่าขาดตัวใดก็ ลองคอมเมนต์ มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะรับฟังและอ่านทุกคอมเมนต์ครับ อย่างท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็เข้าไปสอบถาม โดยตรงได้ที่ Facebook แฟนเพจทุเรียนจันทบุรีบ้านสวนณัฐวุฒิครับ อันนี้ผมณัฐวุฒิ ขุนสุนทรก็ ขอลาไปก่อนครับ ฝากกดติดตามและกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ